ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ การประเมินผลการปฏิบัติงานเพื่อขอเลื่อนวิทยฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา นายสุริภาค ศรีหวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสอง นายสุรชาติทรศรี ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษ นางรสรินดาแก้ว ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ ผู้อำนวยการโรงเรียนสระกำแพงวิทยาคมด้วยความยินดียิ่งค่ะ ผู้ขอรับการประเมิน นางวรัชยาประจำ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลอุทุมพรพิสัย ประวัติผู้ขอรับการประเมิน ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกวิทยาศาสตร์ทั่วไป มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ระดับปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต วิชาเอกการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านโคกขมิ้น สพจ.บุรีรัมย์ วันที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านตาแก สพท.บุรีรัมย์เขตสอง วันที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านพะลอง สพป.อุบลราชธานีเขตสอง วันที่ สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านชวาซอ สพป.ศรีสะเกษเขตสี่ ย้ายไปดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนในสังกัดสพป.ศรีสะเกษเขตสอง ดังนี้ วันที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โรงเรียนบ้านสร้างเรือ วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โรงเรียนอนุบาลห้วยทับทัน วันที่ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนอนุบาลอุทุมพรพิสัย จนถึงปัจจุบัน เป็นเวลา หก เดือน รวมอายุราชการ สิบเก้า ปี สอง เดือน ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียนอนุบาลอุทุมพรพิสัย เลขที่ เจ็ดสิบเก้า ตำบลกำแพง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสอง เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน แปดสิบเอ็ด คน วิสัยทัศน์ โรงเรียนอนุบาลอุทุมพรพิสัย จัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีคุณภาพ มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานความเป็นไทย ใช้วิถีชีวิตพอเพียง ครูยุคใหม่มีศักยภาพในการจัดการเรียนรู้ โดยใช้สื่อดิจิทัล ที่เอื้อให้ผู้เรียนมีความสุขในการเรียนรู้ อยู่ในสภาพแวดล้อมสะอาดร่มรื่นปลอดภัย ชุมชนใส่ใจ และมีส่วนร่วมในการพัฒนาการจัดการศึกษา โดยยึดหลักธรรมาภิบาล กรอบการดำเนินงาน โรงเรียนอนุบาลอุทุมพรพิสัย วิถีใหม่ วิถีคุณภาพ Smart เอ ยู พี เอส Model โดยดำเนินการพัฒนายกระดับคุณภาพครู คุณภาพผู้เรียน และคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา ให้เป็นวิถีใหม่ วิถีคุณภาพ โดยการสร้างความตระหนักรู้ และทำความเข้าใจให้มีเป้าหมายเดียวกัน ภายใต้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สู่มาตรฐานสากล รายงานผลด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพ และด้านความรู้ความสามารถ ของนางวรัชยาประจำ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลอุทุมพรพิสัย ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ หนึ่ง การมีวินัย หนึ่งจุดหนึ่ง เป็นบุคคลที่มีวินัยในตนเอง ยึดหลักความถูกต้องตามระเบียบของทางราชการ เป็นแบบอย่างที่ดีแก่บุคลากรภายในโรงเรียน แต่งกายด้วยความสุภาพเรียบร้อย ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุข ยึดหลักการครองตน ครองคน ครองงาน เป็นที่ยอมรับของบุคคลอื่นในสังคม ส่งผลให้ได้รับคัดเลือกเป็นคณะกรรมการพี่เลี้ยง ให้กับผู้บริหารสถานศึกษาบรรจุใหม่ทุกรุ่น ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปัจจุบัน หนึ่งจุดสอง ได้รักษาและเสริมสร้างวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการ ปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ โดยศึกษาระเบียบ ข้อกำหนด กฎหมายการศึกษา และบทบาทหน้าที่ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา อีกทั้งให้ความรู้ ส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้ใต้บังคับบัญชา ปฏิบัติตามระเบียบวินัย และปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาอย่างเคร่งครัด หนึ่งจุดสาม ได้อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการอย่างสม่ำเสมอ ไม่ทอดทิ้งหรือละทิ้งหน้าที่ราชการ โดยการปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมาย และปฏิบัติงานในด้านการบริหารโรงเรียนอย่างเต็มเวลา เต็มความสามารถ หากได้รับมอบหมายงานเร่งด่วน จะทำงานที่ได้รับมอบหมายจนสำเร็จด้วยความวิริยะอุตสาหะ หนึ่งจุดสี่ เป็นผู้มีความซื่อสัตย์สุจริตต่อหน้าที่ บริหารงานภายใต้กรอบการบริหารงานทั้งสี่งานอย่างเป็นระบบและตรวจสอบได้ เป็นผู้ไม่แสวงหาผลประโยชน์ให้กับตนเองหรือพวกพ้อง ไม่เรียกร้องผลประโยชน์จากผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับการจัดซื้อจัดจ้าง ได้รับความไว้วางใจในการปฏิบัติหน้าที่จากผู้บังคับบัญชา โดยได้รับแต่งตั้งเป็นประธานคณะทำงานในระดับต่างๆจนถึงระดับประเทศ ส่งผลให้ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติหนึ่งแสนครูดี ครุสดุดีจากครุสภา และเกียรติบัตรผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น มีคุณธรรมจริยธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ ได้รับความไว้วางใจจากกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่หนึ่ง ให้เป็นเลขานุการกลุ่ม และเป็นประธานเครือข่ายอนุบาลต้นแบบของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสอง หนึ่งจุดห้า ยึดหลักการทำงานเป็นทีม Go Together ในการบริหารงานตามสโลแกน คนสำราญ งานสำเร็จ ส่งเสริมความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวด้วยการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้ใต้บังคับบัญชา วางตัวเป็นกลางในการทำงานร่วมกับผู้อื่น ร่วมชมเชยยินดีความสำเร็จของเพื่อนร่วมงาน เข้าร่วมกิจกรรมชุมนุมอย่างต่อเนื่อง เปิดโอกาสให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา และได้รับความร่วมมือจากชุมชนเป็นอย่างดี สอง การประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี สองจุดหนึ่ง ปฏิบัติตนโดยยึดหลักประหยัด คุ้มค่า มีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้ใต้บังคับบัญชา ผู้เรียน ชุมชน ทุ่มเทเสียสละอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการและผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ วางแนวทางประหยัดพลังงานขึ้นภายในหน่วยงาน เพื่อให้ผู้ร่วมงานและผู้เรียน ยึดถือเป็นแนวทางปฏิบัติ มีมาตรการควบคุมภายในเพื่อลดความเสี่ยง โดยยึดหลักประโยชน์สูง ประหยัดสุด สองจุดสอง ได้นำหลักพรหมวิหารสี่และหลักอิทธิบาทสี่มาใช้ในการครองตน ครองคน ครองงาน ในการปฏิบัติหน้าที่ของตนเอง และเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ผู้ใต้บังคับบัญชา ส่งผลให้การปฏิบัติงานภายในโรงเรียน มีประสิทธิภาพเป็นไปด้วยความราบรื่น โรงเรียนได้สมัครเข้าร่วมโครงการโรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง นิมนต์พระมาแสดงธรรมเทศนาอบรมให้ความรู้แก่นักเรียน จัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรเนื่องในวันสำคัญทางพุทธศาสนาที่โรงเรียนอย่างต่อเนื่อง สองจุดสาม บริหารงานโดยใช้หลักธรรมาภิบาล โดยใช้หลักคุณธรรมและนิติธรรมในการบริหารจัดการภารกิจของโรงเรียน การบริหารบุคลากร ใช้หลักการมีส่วนร่วม ความเมตตาธรรมและความเสมอภาค กำหนดมาตรฐานข้อตกลงในการปฏิบัติงาน ให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้ความรู้ทางกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ แนวการปฏิบัติงานให้กับบุคลากร บริหารงานงบประมาณอย่างโปร่งใสตรวจสอบได้ บริหารงานวิชาการและบริหารงานทั่วไป โดยใช้หลักความรับผิดชอบ ยึดระเบียบแนวปฏิบัติและหลักการตามแนวนโยบายของต้นสังกัด สองจุดสี่ เป็นผู้ที่ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เข้าร่วมกิจกรรมเทิดพระเกียรติ และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง นำมาปรับใช้กับการบริหารจัดการสถานศึกษา ในรูปแบบของคณะกรรมการต่างๆ รับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะของครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อนำมาเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจในการบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดห้า ปลูกจิตสำนึกที่ดีให้กับนักเรียน ครู และบุคลากรในโรงเรียน ในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ได้แก่ การแต่งกายด้วยชุดผ้าไทย กิจกรรมวันพ่อแห่งชาติ กิจกรรมวันลอยกระทง กิจกรรมแห่เทียนเข้าพรรษา จัดกิจกรรมน้องเคารพพี่ศิษย์เคารพครูทุกเช้าหลังเคารพธงชาติเสร็จ จัดสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนให้มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน จัดกิจกรรมให้นักเรียนรักษาสิ่งแวดล้อม เช่น ร่วมกันทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน คณะครูและนักเรียนรณรงค์รักษาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน ชุมชน หมู่บ้าน และวัด สาม ด้านการดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม สามจุดหนึ่ง น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ด้วยการดำเนินชีวิตที่เรียบง่าย พอเพียง พอดี ไม่ฟุ่มเฟือย เช่นการออมทรัพย์ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เพื่อนร่วมงาน นักเรียน และชุมชน ส่งเสริมสนับสนุนให้ความรู้แก่คณะครูและนักเรียน รู้จักการประหยัดและการออมทรัพย์ ฝึกทักษะอาชีพของนักเรียนให้รู้จักนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน สามจุดสอง ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เพื่อนร่วมงานและนักเรียน โดยการปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรม ส่งเสริมการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดทั้งในและนอกโรงเรียน จัดกิจกรรมเดินรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติด ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าร่วมโครงการ ดี เอ อาร์ อี เข้าร่วมโรงเรียนศีลห้า ส่งผลให้โรงเรียนผ่านการประเมินเพื่อยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับสามดาวจากการปฏิบัติดังกล่าว ส่งผลให้ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติในระดับชาติได้แก่ รางวัลครูดีไม่มีอบายมุขประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลหมื่นคุรุชนคนคุณธรรม และรางวัลคุรุสดุดี สามจุดสาม ศึกษาระเบียบแนวปฏิบัติ หลักการที่เกี่ยวข้องในการใช้ข้อมูลข่าวสาร และนำข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์มาเผยแพร่ เพื่อสร้างความเข้าใจในการพัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียนให้ประสบผลสำเร็จ พัฒนาระบบข้อมูลข่าวสารของโรงเรียน ให้เป็นระบบถูกต้อง รวบรวมข่าวสารความเคลื่อนไหวของทางราชการต่างๆ เพื่อใช้ในการบริหารงาน และแจ้งให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทราบและปฏิบัติตาม พร้อมนิเทศติดตามเพื่อให้เกิดผลเป็นรูปธรรม สามจุดสี่ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้ใต้บังคับบัญชา นักเรียนและประชาชนทั่วไป ด้วยการปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพครู แต่งกายเหมาะสมกับกาลเทศะ มีกิริยาวาจาที่สุภาพอ่อนน้อมถ่อมตน และยังประพฤติตนเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี มีความซื่อสัตย์สุจริต เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และเสียสละ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน สามจุดห้า น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และใช้วิธีการออมโดยทำประกันสุขภาพ ในลักษณะสะสมทรัพย์เงินออมพร้อมประกันชีวิต มีความมัธยัสถ์ วางแผนการใช้จ่ายเงินเพื่อรับผลประโยชน์จากการออม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้ดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีคุณภาพและมีความสุข สี่ ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ สี่จุดหนึ่ง ปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของวิชาชีพ โดยปฏิบัติตามเงื่อนไขข้อกำหนดของครุสภา เป็นสมาชิกครุสภา ร่วมกิจกรรมที่ครุสภาจัดขึ้น เป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรต่างๆ และแสวงหาความรู้ที่เกี่ยวกับวิชาชีพเพื่อพัฒนาตนเองและพัฒนางานอยู่เสมอ สี่จุดสอง ศึกษาค้นคว้าความรู้ใหม่มาใช้ในการพัฒนาวิชาชีพ โดยเข้าร่วมการอบรมและศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง สามารถคิดค้นนวัตกรรม เอ เอช ที จี อี พี Model การบริหารจัดการศึกษาปฐมวัยเพื่อส่งเสริมทักษะด้านภาษา ห้าส ห้า สเต็ป ส่งผลให้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง รูปแบบแนวทางการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ได้รับการตีพิมพ์บทความทางวิชาการ เผยแพร่ที่สำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และรูปแบบการพัฒนาใช้ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Star to S Model เพื่อพัฒนาครูโดยใช้ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก และการบริหารงานในรูปแบบ Smart เอ ยู พี เอส Model ภายใต้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ซึ่งได้รับรางวัลจากคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สี่จุดสาม สร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมในงานที่รับผิดชอบ เปิดโอกาสและรับฟังความคิดเห็นของผู้ร่วมงานทุกระดับ ร่วมแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผล เสริมสร้างความสามัคคีและร่วมกิจกรรมของหมู่คณะ ทั้งในและนอกหน่วยงาน ให้ความร่วมมือและเป็นคณะกรรมการนิเทศ กำกับ ติดตาม การสังเกตชั้นเรียนของครูผู้สอนวิทยาการคำนวณ ของสสวท ร่วมกับสพท สี่จุดสี่ ได้รักษาชื่อเสียงและปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพด้วยความหนักแน่น รักษาวินัย สำรวม ระวังความประพฤติของตน ให้อยู่ในแบบแผนที่ดีงาม สมควรแก่เกียรติภูมิของการเป็นวิชาชีพชั้นสูง เสริมสร้างให้บุคลากรในโรงเรียน ให้ดำรงอยู่อย่างมีเกียรติ ศักดิ์ศรี รักษาชื่อเสียงและปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ สี่จุดห้า มีการเสริมสร้างปลูกจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียน ชุมชน สังคม ด้วยการส่งเสริมสนับสนุนการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีท้องถิ่น รักษาสิ่งแวดล้อม และการอนุรักษ์พลังงาน ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลระดับชาติและระดับเขตพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ห้า ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่บริหารสถานศึกษาอย่างเต็มความสามารถ โดยวางแผนร่วมกับคณะครูและบุคลากร ในการกำหนดมาตรฐานในการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ ส่งเสริมสนับสนุนครูให้ดำเนินการวิเคราะห์ผู้เรียน เพื่อเป็นแนวทางในการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning ส่งเสริมให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยวิธีที่หลากหลาย ให้ความช่วยเหลือให้ข้อมูลแก่เพื่อนร่วมงาน ผู้ใต้บังคับบัญชา ผู้ปกครอง และนักเรียนด้วยความเต็มใจ ห้าจุดสอง ได้ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ส่งเสริมสนับสนุนให้มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน พบปะผู้ปกครอง จัดทำข้อมูลนักเรียนอย่างครบถ้วนทุกด้าน และทำความรู้จักคุ้นเคยกับผู้เรียนเป็นรายบุคคล กำกับติดตามครูทุกคนให้เอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ เป็นวิทยากรการอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาความเข้มแข็งระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในสถานศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ห้าจุดสาม ศึกษาค้นคว้าความรู้ใหม่โดยเข้าร่วมการอบรมและศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง จนสามารถคิดค้นนวัตกรรมการบริหารจัดการเรียนรู้ห้องเรียนคุณภาพ โดยใช้นวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ด้วยรูปแบบการเรียนการสอนแบบผสมผสานคือ ออนไลน์ On Hand และ On Demand และรูปแบบนวัตกรรมการนิเทศภายในที่ประสบผลสำเร็จเป็นแบบอย่างได้ ด้วยรูปแบบ Smart เอ ยู พี เอส Model ภายใต้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ห้าจุดสี่ ได้ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ และแบบแผนพฤติกรรมตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ เชื่อมั่นและศรัทธาในวิชาชีพครูซึ่งเป็นวิชาชีพชั้นสูง มีระเบียบแบบแผนในการทำงานและการใช้ชีวิต มีเจตคติที่ดีต่อวิชาชีพ เพื่อนร่วมวิชาชีพ และผู้รับบริการ ห้าจุดห้า ปฏิบัติหน้าที่โดยยึดหลักประโยชน์ของทางราชการเป็นหลัก ด้วยความตั้งใจและเต็มใจ ให้ความช่วยเหลือและความร่วมมือในการดำเนินกิจการงานโครงการต่างๆของโรงเรียน ชุมชน และหน่วยงานต้นสังกัดอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถ ส่วนที่หนึ่ง การเป็นผู้มีความสามารถในการบริหารจัดการสถานศึกษา หนึ่ง การวางแผนพัฒนาการศึกษา หนึ่งจุดหนึ่ง ดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ และครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา ประเมินความต้องการจำเป็นของผู้เกี่ยวข้อง ดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการจัดทำแผนทุกขั้นตอน โดยผ่านการตรวจสอบและเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน หนึ่งจุดสอง ประชุมชี้แจงทำความเข้าใจกับผู้เกี่ยวข้อง จัดทำคำสั่งมอบหมายงานตามโครงการหรือกิจกรรมที่กำหนดไว้ นิเทศ กำกับ ติดตาม รายงานผลการนิเทศติดตาม นำผลการนิเทศติดตามไปปรับปรุงแผนงาน โครงการ กิจกรรม และรายงานผล สอง การจัดโครงสร้างการบริหารกิจการสถานศึกษา ดำเนินการจัดโครงสร้างการบริหารที่เป็นระบบ สอดคล้องภารกิจและเป้าหมายของสถานศึกษา แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมโยงของสายงาน ครอบคลุมขอบข่ายและภารกิจหลักของสถานศึกษา ผ่านความเห็นชอบของต้นสังกัด มีการมอบหมายงานแก่บุคลากรตามภารกิจ โดยใช้ข้อมูลพื้นฐานของบุคลากรและบริบทของสถานศึกษา มีการจัดสรรทรัพยากร สนับสนุนการดำเนินงานตามภารกิจ และจัดให้มีระบบควบคุมภายในสถานศึกษา สาม การบริหารวิชาการ สามจุดหนึ่ง ดำเนินการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีความสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ผู้บริหาร ครู ผู้ปกครองและชุมชน มีส่วนร่วมในการวิเคราะห์สภาพปัจจุบันปัญหา เพื่อนำไปเป็นแนวทางในการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา โดยหลักสูตรมีองค์ประกอบครบถ้วน ถูกต้อง สมบูรณ์ ผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริง มีการนิเทศ ติดตามการใช้หลักสูตร และนำผลการนิเทศติดตามมาประเมินผลและปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สามจุดสอง ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ด้วยการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ เตรียมสื่อและแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดผลประเมินผล จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning วัดและประเมินผลด้วยเครื่องมือและวิธีการที่หลากหลาย โดยมีร่องรอยหลักฐานการวัดผลประเมินผล สามจุดสาม มีการพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตร มีการติดตามประเมินผลการใช้สื่อนวัตกรรม มีการรายงานผลการนำไปใช้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ด้วยรูปแบบการเรียนแบบผสมผสานคือ ออนไลน์ On Hand และ On Demand การเรียนรูปแบบออนไลน์ผ่านทาง YouTube Zoom Google Meet Google Classroom วิดีโอคลิป ไลน์ เป็นต้น สามจุดสี่ ดำเนินการตามระบบประกันคุณภาพภายในครบทุกขั้นตอน ดำเนินการประเมินตนเองและจัดทำรายงานผลการประเมินตนเอง เอส เอ อาร์ รายงานต่อหน่วยงานต้นสังกัดและสาธารณชนทราบ อีกทั้งมีการเตรียมการเพื่อรับการประเมินภายนอกจากสมสรอบที่สี่ สี่ การบริหารงบประมาณ มีข้อมูลสารสนเทศจากการวิเคราะห์ผลการปฏิบัติงานที่ผ่านมา เพื่อวางแผนจัดทำโครงการกิจกรรม และการใช้จ่ายงบประมาณในแผนปฏิบัติการประจำปี ให้เกิดความคุ้มค่าโปร่งใสตรวจสอบได้ มีการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ใช้งบประมาณตรงตามกรอบและวัตถุประสงค์ ถูกต้องตามระเบียบ มีระบบควบคุมตรวจสอบภายใน รายงานการใช้งบประมาณเป็นปัจจุบัน มีการประเมินผลและนำผลไปปรับปรุงแก้ไข ห้า การบริหารงานบุคคล ห้าจุดหนึ่ง มีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคล สอดคล้องกับนโยบาย ระเบียบ ข้อบังคับ หลักเกณฑ์และวิธีการตามที่กคสกำหนด จัดทำข้อตกลงการปฏิบัติงาน เอ็ม โอ ยู ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการปฏิบัติงานและความต้องการของสถานศึกษา มีการประเมินผลการปฏิบัติงานและรายงานผลการปฏิบัติงาน เพื่อนำผลการประเมินไปปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการปฏิบัติงานต่อไป ห้าจุดสอง มีแผนปฏิบัติการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา แผนพัฒนาเป็นรายบุคคล ไอ ดี พี ส่งเสริมให้มีการรวมกลุ่มชุมชนทางการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี จัดสวัสดิการเพื่อเสริมขวัญและกำลังใจ ส่งเสริมให้เข้าศึกษาอบรมดูงาน วิจัยเพื่อการพัฒนา เผยแพร่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ผลงานเพื่อเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ทางการทำงาน มีการติดตามประเมินผล มีการรายงานผลการพัฒนาและนำผลไปปรับปรุง หก การบริหารงานทั่วไป หกจุดหนึ่ง มีแผนแม่บทในการพัฒนาอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม เพื่อพัฒนาแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา จัดทำมาตรฐานภาระงานด้านอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม มีการมอบหมายงานโดยคำนึงถึงความรู้ ความสามารถและความต้องการของสถานศึกษา ส่งเสริมให้ผู้เรียน ผู้ปกครองและชุมชน มีส่วนร่วมในการพัฒนาสภาพแวดล้อม หกจุดสอง มีแผนปฏิบัติงานเกี่ยวกับการบริหารกิจการนักเรียน จัดทำมาตรฐานภาระงานกิจการนักเรียน และชี้แจงให้บุคลากรทราบ มีกรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง จัดกิจกรรมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดำเนินการประกาศระเบียบทางโรงเรียนให้ผู้ปกครองและนักเรียนทราบ และได้จัดทำข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ระหว่างผู้ปกครองนักเรียนและนักเรียน ในการกำกับพฤติกรรมของนักเรียน เจ็ด การเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมการบริหารการศึกษา เจ็ดจุดหนึ่ง มีแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการใช้นวัตกรรมการบริหาร มีการสรรหาคณะทำงานที่มีประสิทธิภาพ และชี้แจงให้คณะทำงานทราบเกี่ยวกับการใช้และเลือกใช้นวัตกรรมการบริหารที่เหมาะสม สอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร มีการติดตามและประเมินผลการใช้ รายงานผลและนำผลไปปรับปรุง เจ็ดจุดสอง มีการศึกษาองค์ความรู้ที่เกี่ยวกับการออกแบบนวัตกรรมการบริหารการศึกษา และชี้แจงครูและผู้เกี่ยวข้องทราบ มีการทดลองใช้ มีรายงานผลการใช้และนำผลไปปรับปรุงและเผยแพร่นวัตกรรมเป็นที่ยอมรับในวงการวิชาชีพบริหาร ส่วนที่สอง การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในการบริหารจัดการสถานศึกษา การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในการบริหารจัดการสถานศึกษา หมั่นศึกษาค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ คิดค้นนวัตกรรมเพื่อพัฒนางานในหน้าที่ เข้าอบรมตามหลักสูตรที่เกี่ยวกับการบริหารสถานศึกษา ศึกษาดูงานจากการประชุมใหญ่สามัญประจำปี ได้นำความรู้เกี่ยวกับนโยบายการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายของรัฐบาล เทคนิควิธีการบริหารจัดการสถานศึกษายุคใหม่ และนำมาเผยแพร่ขยายผลให้ครูได้รับรู้รับทราบ เพื่อตอบสนองนโยบายระดับชาติ ระดับเขตพื้นที่ และความต้องการของชุมชน รางวัลที่ภาคภูมิใจ รางวัลคุรุสดุดีจากคุรุสภา รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการบริหารจัดการศึกษาปฐมวัย โดยใช้ เจ เอช ที จี เอ เอช Model รางวัลต้นแบบโรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง รางวัลสถานพัฒนาเด็กประถมวัยต้นแบบระดับดี รางวัลการดำเนินงานช่วยเหลือเด็กพิเศษระดับดี รางวัลครูดีไม่มีอบายมุขประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้ หกสิบสอง รางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน รางวัลผู้บริหารดีเด่นด้านการศึกษาปฐมวัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลหมื่นคุรุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลโรงเรียนที่ผลงานการแข่งทักษะวิชาการระดับดีเยี่ยม ผ่านการประเมินรอบที่สองโรงเรียนบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย